สวัสดีครับผม โอ้ยร้อนมากนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดู
2 โลขีด
เหมือนเดิมครับตลาด นะครับผมสดๆนะครับที่ตลาดบางกระเบื้องนะครับผม
อันนี้ป้า
จังหวัดชัยนาทนะครับหลังเขื่อนเจ้าพระยานะครับ มีเยอะแยะเลย
โล9
ปลาเคล้า เราไปดูไปชมกันนะครับผม
400คูณโล9อ่ะ350คูณโล9 ตัวใหญ่ๆ เท่าไหร่นะ อ่ะแม่บวก1,095แล้วบวกค่ะแล้วบวก200
ปลาสวาย พวกไข่ปลาสวายก็มี ปลาเท้า
ใช่ค่ะ ไม่ต้องทำ 1,960จ้า 144
ไปเดินไปดูกัน วันนี้ก็มา ที่จริงก็ต้องมาตั้งตี 4 ตี 5นะครับผม ตื่นไม่ทัน เอาถ่ายแบบ
ของพี่214 บาทค่ะ
เนี่ยปลา
ขอตะกร้าหน่อยนะหยิบตะกร้าให้เราหยิบ พี่นะ
แม่ค้ายุ่งอยู่
920นะ
โลเท่าไหร่พี่นี่
พี่
อ๋อปลาขาวโลละ200นะครับ ใหญ่เลยนะ200ปลานิลโลละ70 บาทนะครับผม เอาขึ้นใหม่ๆนะ เดินชมไปเรื่อยครับ ไข่ปลาก็มีครับเผื่อท่านไหนชอบ แล้วก็ปลาสังขวาสนะครับปลาสังขวาสก็มี
เหลือ3 โลขีดพี่ไปรับปลาตรงนี้เลย
แล้วปลาหลดเท่าไหร่ครับ
ปลาโล250
ปลาหลด250นะครับโลนึงนะ แล้วไข่ล่ะครับ
ไข่ปลา150จ้ะ
ไข่150ไข่ปลาสวายเนาะ
จ้ะ
ไข่ปลาสวาย150นะครับผม
มันไม่ค่อยมีป่ะ
อ๋อถ้าอย่างนี้แหละทำ
อันนี้ 70 โลครึ่ง100
ปลานิลนะครับผม โลละ70ปลาสังขวาสเยอะนะ สังขวาสเยอะ
เอาให้ครบโลไหม
เราจะพาไปเดินไปชมเรื่อยๆนะครับผม ดูว่าจะเหลืออีกกี่ร้านเพราะว่าวันนี้มาสายหน่อยครับ
ไอ้ปลาขาว250จ้ะ
อันนี้ปลาสวายเหรอครับ
ปลาบึก
อ๋อปลาบึก
ปลาสวายเหลือตัวเดียวตรงนู้น โลละ40 บาท
อ๋อยังปลาสวายโลละ40 บาท
ค่ะเหลือตัวเดียวแล้ว
แล้วปลาบึกนะครับ
ปลาบึกโลละ100จ้ะ
อ๋อปลาบึกโลละ100ครับตัวใหญ่มากเลย
อันไหนปลาสวายป้า ตัวเหนือจ้ะเหลือตัวเดียวละ
วิธีสังเกตยังไงป้า
ปลาบึกแท้มันจะไม่มีฟัน
จะไม่มีฟัน
ใช่
อ๋อปลาหมึกแท้จะไม่มีฟันแต่ถ้าปลา
สวายฟันแซะเลย
อ๋อแต่ถ้าปลาสวาย
ปลา
ปลาสวายจะฟันแฉะนะครับผม
โลละ100จ้ะ
แล้วลักษณะหัวจะแหลมๆเนาะ
แต่ช่วงสวายกับเทโพไอ้ปลาบึกอะ ช่วงแก้มจะใหญ่กว่าปลาสวาย
อืม
จะได้ไม่หรอแค่ไหนได้ไหม
นี่นะครับผม
เอาไปทำปลาร้าได้นะคะโลละ50บาท
ปลาสังวาสโลละ50 บาท
อันนี้120
อ๋อเขาแบบนี้120 บาท
120ค่ะบอกตรงๆนี่เดี๋ยวซื้อไปไม่ดีแล้วมาว่าไม่ได้เลย
อ๋อนี่ทำแล้วนะ
ทำแล้วจ้ะพี่120ตัวใหญ่ ไม่แพงนะอ้าวใครนี่
ตัวใหญ่นะ2 นิ้ว2 นิ้วมือ
ทำให้แล้วอย่างนี้60 บาทจ้า
60 บาท อันนี้ปลาอะไรครับพี่
นึงก็มีพี่กำลังทำอยู่
อันนี้
แปบพี่
เอาปลาแปบ
จ้าปลาแปบ
แต่เขาว่าจะหัว100จ้าปลากด80จ้า
เป็นเลยจ้า
ปลากดโลละ80 บาท
โลได้มั้งกว่านั้นปลากด80ค่ะ
เอาสักโลนึงครับ
เอาสักโล
ครับ ไม่รู้ว่าช่วงนี้จะมีไข่หรือเปล่ามันจะคละกันไปนะโอ้ยสดๆเลยเนาะ
ปลาเพิ่งมา
ปลาเพิ่งมา
แม่น้ำปลาเองจะขายถูกหน่อย
ไหนเนาะต้องคนจ่ายตังค์อยู่ไหน
มีแค่นี้ค่ะ
โล
100ถุงนะ น่าจะหมดเนี่ยไม่ได้จอย
สั่งว่าเอาไป แดดเดียว
ตัวใหญ่เป็นปลาคัด
ก็ว่าโลเท่าไหร่ ยังไงจ๊ะ120จ้าปลาคัดเลยตัวใหญ่จ้าแบบนี้
เนี่ยอย่างนี้50นะคะใส่เกลือทำปลาร้า
อย่างนี้โลละ50
เพราะว่ามันล้างแล้วมันจะ
นี่ปลาหมอก็มี ปลาหมอตัวใหญ่เลยนะครับ
อันนี้แห้งแล้วเหรอคะ
ปลาหมอตัวเท่าโลเท่าไหร่ครับปลาหมอ130ปลาหมอตัวใหญ่เลยนะครับผมไข่ด้วยนะโลละ130 บาทก็มี
นี่มันจะเข้าวันที่
โอ้ยปลาคลัง เราไปสอบถามปลาคลังให้ปลาคลังตัวโลเท่าไหร่ไม่รู้ นกก็มีนะนกก็มี ไปดูดิ มีไข่หรือเปล่าไข่เต็มท้องเลยนะ
จันไงที่ว่าไอ้
ตัวใหญ่นะครับผม
นั่นแหละ
ไข่น้ำมัน
ไปเถอะมันก็เกิดทันนะเนาะเดี๋ยวมันก็มาเล่นงานมันจะ
นั่งตกไม้เป็ดไม้กันป้า
ทองสลึงนึงสองสลึงวางเป็นแสน
แล้วไอ้ผมไม่ได้ทำแพ้ครับ
วันนี้มาสายหน่อย
วางไอ้
กระดี่ก็มีนะกระดี่ก็มี
ได้เลยครับ
อันนี้ปลาอะไรป้าเนี่ย ปลาจีน อันนี้ปลาจีน
ได้
ปลาจีนโลเท่าไหร่ครับ110 บาท
ข้างล่างก็มีนะเหมือนกัน
จีนต้องเอาไป
นั่งตกเบ็ดไม้กันโอ้โหหายากว่า
ทำอะไรกินด้วยเนี่ย ลาบ
บางคนก็บอกว่าไม่ร้อนไงไม่ร้อนเอ้ยร้อนก็ต้องตก ไปตกแล้วจะเอาไหนใช้อ่ะ
ไป คนเยอะคนเยอะปลาหมอตัวใหญ่มากเลย ไปดู โอ้โหใหญ่ๆอย่างนี้ปลาคลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
100 200
โลละ200ใหญ่มาก
สวยนะพี่
แล้วไอ้สังกวาดใหญ่นะครับ
สังกวาดใหญ่180อันนี้ปลาเนื้ออ่อน
อ๋อนี่ปลาเนื้ออ่อน
ใช่420
420ใหญ่ๆอย่างนี้เขาไปทำอะไรกินครับ
อันนี้เอาไปทอดแกงป่าแกงกะทิได้ค่ะ
แกง แล้วปลาคังนะเจ๊ปลาคังเนี่ย
ปลาคังเอาไปลวกเอาไปแกงเอาไปต้มได้
เอา อ๋อเอาพูดง่ายๆเอาไปลวกจิ้มประมาณนั้นเนาะ โลละ200นะครับปลาคัง ใหญ่งั้นเลยปลาคังขึ้นสุดมาสดๆนะครับจากแม่น้ำนะครับผม ปลากดปลาคัง
200ค่ะ
น่าจะปลาแม่น้ำด้วย
428 ดูก่อนได้นะคะสีสวยมีปลาขาวทอน
ปลาขาวก็มีปลาขาวโลเท่าไหร่ครับ
เนี่ย เนื้อ350อันนี้โล300อันนี้250เป็นตัว280
นะครับประมาณนี้ เจ๊อันนี้ปลาอะไรเนี่ย ปลาหมู อันนี้ปลาหมู สดๆเลย ปลาหมูส่วนใหญ่ไปทำอะไรกินครับ นี่ปลาหมูสดๆเลย วันนั้นกบ อันนี้ปลาที่สับแล้วนะครับผมเอาไปทอดปลามัน นะ ปลาหมูก็มี ไม่ค่อยเห็นนะครับ ปลาสังกวาดเยอะมากเลย ใหญ่มาก
ช่องรายการอะไรสักอย่างใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่ครับอันไหน
แกงแห้งอ่ะเนี่ยปลาบดเนี่ย
อ๋อปลาบดเนาะ
แกงแห้งแกงใส่ใบมะ ใบกะเพราผัดแห้งๆแบบ
อ๋อครับครับ
แกงเหมือนแกงหนูนางั้นอร่อย
อ๋อ หรือว่าจะเอาไปทอดปลามันก็ได้เนาะ
ทอดปลาเห็ดก็ได้
ทอดเขาเรียกว่าทอดปลาเห็ด
ไหนเล่าบ้ากบ
วันนี้มาสายครับผมวันนี้มาสาย
นอนอยู่ด้วยกันดีๆไงไปจับกบมาก็ได้พลิกไปที่ผัวหายไปไหนไม่รู้
ได้กบมาด้วยแม่มึง 500 กว่าป่ะ
แล้วค่ะเขาไปหมดเลย
ปลากดสดๆเลยนะครับผม
จ้ะ540
ตลาดปลา หลังเขื่อนเจ้าพระยานะครับผม ไปดูเจ้านี้คนทำไมลุมดูเยอะจัง ไปดู
ไปให้เขาลูก อ่ะ เอา280ถูกไหม
อย่างใหญ่เลย
เอา3 มือ3 นิ้วกู2 นิ้ว เอาโล4
แค่ชิ้นเดียว
28
แค่ชิ้นเดียวนะครับเป็นโลเลย
เอาหนูเท่าไหร่
ชิ้นเดียวก็เป็นโลแล้ว
วัน20 บาทได้20ลูกโอเค ผลหางเนี่ยใครยกก็ยกไปเลยเอา107
เฉพาะหาง170 บาท อย่างนี้เอาไปแกงส้มใช่ไหมครับหรือว่าเอาไปแกง
ต้มยำเลย
ต้มยำนะครับ
ไปผัดก็ได้ครับผัดเผ็ด
ปลาบึกนะครับใหญ่มากเลย ตัวหนึ่งไม่รู้กี่โลเนาะตัวนี้
400ลูก ช่วยเยอะกว่าจับ
ต้มยำ สูตรสีผัดอะไรก็ว่ากันไปนะปลานะครับผม
อันนี้เขาว่าไว้นะ
ไม่มีแค่ว่าแล้วไม่มีเวลาออก
ตัวใหญ่ไปเลย
โลเท่าไหร่อ่ะ50 บาท เอากิโล เบลเอาก็เอาเต็มมือไปวางให้ เอากี่ชิ้นเอาเลยนะโอ้ยพออีเหนื่อยแล้ว
ยกไหวแล้วป้า ใหญ่จัง ตัวนี้กี่โลป้าเนี่ย
โลนี่มัน50 กว่าโลลูก
50 กว่าโลใหญ่มาก ปลาบึกเนาะ
ถ้ายกคิดอย่างเงี้ย107
หลายคนหลายท่านก็สอบถามเข้ามานะครับว่าปลาบึกกับปลาสวายมันคล้ายๆกัน ก็แม่ค้าเขาบอกว่า
108
ปลาบึกเขาจะไม่มีฟันนะบึก นะแต่ถ้าปลาสวายเขาจะมีฟัน
ก่อนแม่ปวดเยี่ยว
นะครับ ปลาบึกปลาบึก ใหญ่
เอาปลาอะไรเอาปลาอะไรถ่ายรูป
อืม
ถ่ายรูปเสียแพงนะ
<laughs> อืมนี่ครับผม
แต่ป้าอีไม่ได้ขายม้าขายแต่กระพง
อืม อ๋อ
120อันนี้แม่น้ำนะไม่ใช่กระชังนะ ไหนวะเนี่ย
อ
เลี้ยงกระชังแม่น้ำนะ
ืมโลละ 60 บาท ปลาเทโพ
ถ้ารับขายไม่ได้พี่ราคาเนี้ยหนูบอกเลยขายไม่ได้เจ๊ง
ใช่ใช่ อันนี้ อันนี้ปลาทำเองเลี้ยงเอง
ใช่
อืมโลละ60 บาทแต่ว่าถือว่าราคาถูกเนาะเอาไปแกงป่า
ใส่ไอ้นั่นอ่ะใส่ใบยี่หร่า
ใช่
อ๋อเอาไปแกงป่าใส่ใบยี่หร่า
ใช่
มันเข้ากันเนาะ
ข้าวพี่ปลานับก้อนยังไม่ครบ
อืม
นับก้อนนับก้อน
โอ้สดๆเลยนะครับผมโลละ60 บาท ที่จริงอะราคานี้ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
อืมอันนี้ทำเองเลี้ยงเอง
เราเอาลูกปลาในแม่น้ำเลี้ยงเองเลย
อ๋อ
ข้าวนี่ไงขนุนบอกป้ามันยังขาด
ขอบใจจ้ะ
ปลาเทโพ
ไปแกงป่าใส่
ใช่ใช่ครับโอ้โหเข้ากันเลย
ใส่กะทิ